สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แมวผมแมวสีดำของผมกินข้าวโพดนะครับ นี่ข้าวโพดปิ้งนะครับนึกว่าจะไม่กินครับ กินไปหนึ่งสุดหนึ่งแล้ว นี่ดูนะครับ แมวดำนะครับแต่กินข้าวโพดนะครับ อืมกินข้าวโพด มันกินไปเยอะแล้วครับก็ดูว่ามันจะกิน เยอะแค่ไหน โอ้ยแน่นอนว่ะ กินข้าวโพดปิ้งนะครับข้าวโพดย่างนะครับ เนี่ย ย่างไปก็หักไปครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็ไปแบ่งให้มันกินคนกินด้วยแล้วแบ่งให้มันกินด้วยดูนะครับ หมดอีกแล้ว เออหมดอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ยสุดยอด สุดยอดเสือดำ ไอ้นินดำเอ้ยแน่นอนว่ะ เพิ่งเคยเจอนะ แมวกินข้าวโพด แต่แมวคนอื่นไม่รู้อะตั้งแต่เจอมารู้จักมา แมวที่ตัวเองเลี้ยงมันกินข้าวโพดได้ สงสัยต้องวันหน้าต้องกินข้าวกับผักอย่างเดียวแล้วไม่ต้องกินแล้วเนื้อ
ดำดำ
โอ้สิเอ้ย วิซีลัง ตีน่ะហើយវាតើទៅផឹកទឹកទៅផឹកផង
เรื่องกลมเสีย
อืม บอกวิมัวะ
นี่เวีย
ให้ได้ข้อเดียว นี่ครับเม็ดข้าวโพด แบ่งให้เพื่อนเรากินเปล่า อืม มีจับท้ายด้วยเลยจับท้าย แมวกินข้าวโพดแน่นอนเนาะ
ฮะ
แมวกินข้าวโพด
ไอ้ดำน่ะนะ
อืม
อืมกินหมดแล้วหมดเยอะละ นี่รอบสุดท้ายเนี่ยอิ่มมั้ง
เรากินไปเยอะแล้ว สองร้อย
อิ่มละ
อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วยืดเส้นยืดสายแล้ว
แมวมันไม่กินวะ
อิ่มแล้วยืดเส้นยืดสายแล้วไอ้ทองนินไอ้ดินไอ้ ไอ้ดินดำไอ้ทองโอ้โห โอ้ยอะไรจ้ะ พอกินเสร็จก็เริ่มมานั่ง มานั่งมานั่งเรือแล้ว
ล้างปากอ่ะ
นี่ไปตัวเอ้ยตัวตัวใครไปเฮาเครซี่ไปเลย ไม่ต้อง
อ้าวบอก
เพื่อมันเรียกให้เพื่อนมันกิน เออ แล้วก็ แค่นี้อันนี้ก็ถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าแมวกินข้าวโพดก็ข้าวโพดที่เหลือก็ผมจะไว้ตำ ทำเป็นกับข้าวนะครับ ตำเขาเรียกว่าตำข้าวโพดเป็นกับข้าวนะครับ ไม่มีอะไรมากก็มีพริกกระเทียมหัวหอมแล้วก็ ใบแมงลักแล้วก็ ปลาร้านิดนึงครับปลาร้าปิ้งนิดนึงครับเนี่ยนี่นะครับ สูตรอาหารอีสานใต้นะครับ เอ่อตำข้าวโพดมีใบนางลัก กระเทียมหัวหอมและพริก เอ่อพริกสดย่างนิดนึง แล้วก็ปลาร้านิดนึงแล้วก็ เครื่องปรุงก็ เพิ่มอีกนิดเดียวนะครับ โอเคนะครับ เอ่อ โอ้ยุงก็เยอะ สูตร อีสานใต้นะครับ ตำข้าวโพด ก็เครื่องปรุงก็ปกตินะครับเหมือนตำน้ำพริกทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าต้องมี ตำตำข้าวโพดต้องมีใบนางลักนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ